สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับปริศเองนะครับ ก็ยังคงพาพี่ๆมาอยู่กับเหรียญมนต์พระกาฬนะครับ ก็จะเป็น เหรียญแจกทานเนาะหรือว่าเป็นพระผงแจกทานนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกระแสของมนต์พระกาฬแรงมากๆเลยพี่นะ ต่างคนต่างก็ตามหาตามเก็บกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าด้วยจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมากๆ แล้วก็พิธีเข้มขลังมากนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นได้ฉายาว่ารุ่น2แผ่นดินเนาะเพราะว่าเขาได้นำ มวลสารเนี่ยไปทำพิธีที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดของหนุมานเลยนะครับนี่นะปริศเองก็ไปปิดมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้ปริศ ไปแย่งชิงกับชาวบ้านมาเนาะเขาจะเป็นรายการอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน 1 2 3โอ้โหนะครับ เป็นพระผงนะครับ พระผงพิมพ์หนุมานนะครับนี่มนต์พระกาฬนะครับ ซึ่งในองค์นี้นะครับมีความสุดพิเศษคือนี่นะครับเขาจะเป็นดินแดงนี่แหละครับ <laughs> จะเป็นเนื้อดินเผานะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะที่ปริศนำดินเผามาให้ FC ได้ชมกันนะครับ ซึ่งในคลิปแรกจะเป็นการ ลุ้นดูนะครับ แกะซีนเดิมเนาะ นี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ ก็จะเป็นดินเผานะครับ เนื้อออกมาก็จะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ นี่ แล้วก็จะมีคราบนะครับ อันนี้เป็นเหมือนคราบเบ้าเนาะแต่ว่าด้วยมวลสารแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนดินนะครับ น่าจะติดเป็นคราบเบ้าคราบดินนะครับ สำหรับองค์นี้นะ เห็นไหมเอ่ยนี่ สวยมากนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นคำว่าวัดท่าสะแบงนะครับ ตรงนี้นะ จะคล้ายๆดินนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดคราบดินคราบเบ้ามานะครับ แล้วก็ องค์สวยมากนะครับ ขอบนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ ดูนะ นี่ สวยๆนะครับ แล้วก็พิมพ์หนุมานสวยคมชัดนะครับ รายละเอียดของการกดพิมพ์หรือว่า ทำบล็อกค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าดีมากๆนะพี่นะ เห็นไหมเอ่ย รายละเอียดคมชัดนะครับ ทุกอนูเลยนะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ ตรงนี้นะ มาส่วนด้านหลังนะครับ 1 2 3โอ้โห นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ที่ปริศไปปิดมาหรือว่าไปจบมานะครับ ก็จะเป็นหลังแบบนะครับ ซึ่งเขาจัดสร้างเพียง 180 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับงานหลังแบบนะครับ ของวัตถุมงคลรุ่นนี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่แจกทานด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสงานแจกทานนะครับ แรงจริงนะครับ เพราะว่าสร้างน้อยเนาะแล้วก็รายการที่เป็นงานเซอร์ไพรส์น้อยมากๆนะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับ เพียงแค่ 180 องค์เท่านั้นนะครับ นี่เป็นงานหลังแบบนะครับ สวยมากนะพี่นะ งานหลังแบบนะครับ ตอนนี้นะครับ งานหลังแบบถือว่าเป็นรายการที่มีอนาคตมากๆนะครับ ยังไม่ทันไรจบกัน 4-5 พันแล้วนะครับ ต่อองค์นะ นะครับ ถ้าใครติดตามปริศอยู่นะครับ ปริศก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่เขาไปแย่งกันนะพี่นะ ที่เป็นงานหลังแบบนะครับ จะเห็นว่าจบกันตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะ 3,800 3,900 แล้วนะครับ ถ้าพูดกลมๆเลยก็คือ 4,000 แล้วนะครับสำหรับองค์นี้นะ งานหลังแบบ 4,000 นะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตนะครับ หรือว่าในช่วงเร็วๆนี้แหละนะครับ หลังปีใหม่มาเนี่ยคนจะตามหากันนะพี่ นี่นะครับ เป็นหนุมานดินเผานะครับ หลังแบบจัดสร้างเพียง 180 องค์เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับ นี่นะ ก็จะเป็นอ่านกลับหลังนะครับ นี่วัดท่าสะแบงนะครับ สวยมากนะพี่ แล้วก็เป็น rare item หรือว่าเป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ปริศได้มาจะเป็นรายการ จะเป็นเลขนี่นะครับ 259 นะครับ เลข 3 หลักด้วยนะครับ 259 นะครับ เป็นเนื้อดินเผาออกโทนส้มๆแดงๆนะครับ แล้วก็จะมีคราบเบ้าหรือว่าคราบมวลสารนะครับ นี่ สวยคมชัดนะครับ นี่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ FC หาเก็บหรือว่าได้ไปลุ้นกันได้รายการอะไรมาบ้างนะครับ เป็นรายการเหรียญหรือว่าเป็นงานพับผงงานแจกทานนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่ สวยมากนะพี่นะ